ฮะก็สวัสดีกับทุกคนนะครับผมอยู่กับการ Korrakrit F.Y แหมแล้วหลังจากเมื่อกี้นะที่เราลง Daily Challenge ไปเนาะเดี๋ยวเราจะมา Advance กันต่อดีกว่า Advance ต่อเลยครับผม เมื่อกี้ไม่ต้องทำปกคลิปมานะครับถึงจะไม่ได้มีแล้วมากแต่ก็นั่นนะ ผมสามารถแค่นี้โอเคไหนดูสิ ด่านนี้ Etienne Portal Adventure ด่านนี้ไม่เคยเล่นนะเชื่อไหม ดูดิสภาพ เห็นปะ เนี่ยไม่เคยเล่นเลยไม่เคยแตะเลย มันเป็นยังไงไม่รู้ ก็ มาด้นสดดีกว่า ตั้ง10,000เริ่มจาก20 10 100มันไม่น่าจะมีอะไรมั้ง นะ ดูสิ มีหนามสองฝั่ง แสดงว่า portal มันหรือเปล่า ตกข้างล่างเนี่ยเหรออ๋อ เปลี่ยนฝั่ง portal โอเคไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยนอ๋อแสดงว่ามันมีให้กดตรงนี้ใช่ไหมเพื่อเปลี่ยนฝั่งตรงนี้ไปฝั่งนี้ แต่ว่าถ้าเราไม่เปลี่ยนก็คือมันอยู่ที่ตลอดใช่ไหม อันนี้ตามความเข้าใจนะ ไม่รู้ อุ้ย อะไรอะ มองไม่ได้เห็นเหรอ ตรง รูปดวงจันทร์นี่คืออะไร ไม่มี ฮีโร่เป็นเหรอ เฮ้ย ตัวตีเป็นทุกรูปแบบว่ะ นี่คือ damage เพิ่มขึ้นกับตีไกลขึ้น AP เพิ่มขึ้นแล้ว cooldown ตีได้เยอะขึ้นก็คือพีซนั่นแหละ แล้วก็ตีเร็วขึ้น โอ้น่าสนใจไป ได้แค่ฮีโร่เหรอ ตอนนี้จะใช้อีเตียมไหม ใช้ก็ใช้ไป ดูสิมีอะไรเล่นบ้าง ตัวนี้ มีเต้าอี้ ให้เล่น ดาร์ทได้ไหม ฟาบมา ต่อดี ไม่รู้ใช้ไหม ใช้นี่เหรอไม่รู้อ่ะ อะเคมิส เก็บโอเคตังหมดแล้วต่อเลย80ด่านนี่เรื่องไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงใช่ไหมไม่มี custom ลาวใช่ไหม เอาเสน่ห์บุญลาว ไหวแหละเซนนี่ไหวเซนนี่ไหวเชื่อผม ผมเชื่อว่าเซนนี่ไหว ไม่น่าเกินความสามารถ เพิ่งสังเกตว่าเป็นอัลเทอร์เนทบุญลาว โอเคนี่พื้นเนาะ เออนี่คือน้ำโอ้ยหาวเฉยเลย นี่คือน้ำ ใส่ได้ไหม มันเห็นใช่ไหมโอเค อืม
Phantasmagoria continues.
มันอะไรปุ่มเลยนะอ๋อพอได้พอท่อพอท่อ แบบนี้ต้องมีอีเตอร์เอ็นแน่ๆด้วยกันต้องมีไอเนี่ยมีละที่ว่าเจอเราเจอเนี่ยไอแท่น ต้นไม้มีอะไรไหม ไม่มีอะไร มีแค่เอาไว้บังทัศนวิสัยเฉยโอ้เยี่ยมไปเลย
Fantastico!
อีกสักตัว ชิ คอมโบสองตัวนี้แม่งโกงดิ เล่นแค่สองตัวนี้โกงชอบมาก80ด่านกะว่าจะไป100สักหน่อยไม่น่าไหวเป็นอัลเทอร์เนทบูนเรา เจอแบงค์เสริมเหล็กมาร้องไห้เลย เอานี่แล้วกันเผื่อเราจะวางอะไรนี่ก็ มันอัพกลางเนาะเพราะว่ามีอีเตียนแล้ว อีกอันนึงพวกนี้มันก็ตี ทางตัวเป็นแล้ว อัพ300มาก่อนแล้วกัน เต้าอี้เต้าอี้ยังไม่ต้องอะไรอย่างมาก อือหืออือหือ ทำสวยดีนะ เท่ดี ลูกโป่งจะหลุดเข้ามาไหมนะ ตืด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 เขียนมาแล้วอีเทียนมาแล้ว แต่ตีไพรมารีดีไหม อือหืออือหือ ไกลไหมฮะ นี่กัน
Not as massive as I thought it would be.
โอเคเอ้ยไม่เมื่อกี้มันเข้ามาท่อเหรอหรือไม่เข้าไม่เข้าใช่ไหม ไม่เข้านะ วันวันนิดหน่อย ถ้าเข้ามาท่อมันก็น่าจะมาโผล่ล่างนี่แหละเนาะ
Phantasmagoria continues. Not as massive as I thought it would be. Sorry, what?
โอเคต่อได้หามาเมื่อกี้ เยี่ยมยอดไปเรียนต่อ โป๊ะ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  เมื่อกี้ผมตกใจก็นึกว่าแบบให้แบบเล่นเลือกแค่หนึ่งอะไรอย่างงี้อ๋อไม่ใช่ดูผิด challenge อันนั้น co-op สะดุ้งเลย
What's that? Indeed.
นี่คืออะไรสรุป
Hello? Indeed.
ลิงไม่ได้เหรอแต่มันต้องฮีโร่อะ ดูดี โอเค48ยาวไปยาวไป เดี๋ยวนะ ผมคิดเองหรือเปล่าว่าไอ้ก้อนหินนี่มันเรืองแสงตรงเนี้ย เฮ้ยสองอันเลยอะ ทุกคนดูอันอื่นดิอันอื่นมันไม่เรืองแสงเห็นไหม มันเป็นรอยแตกๆมันเหมือนเป็นวิญญาณสักอย่างหนึ่ง หรือว่า ผีหลอกวิญญาณหลอนเจ้าของช่องหลอนตอนเนี้ยโอ้โห
It's not as massive.
เออ เดี๋ยวนะ ผมตาฝาดวะหรือมันสว่างอยู่แล้ว หรือผมคิดไปเองหรือผมอะไร เนี่ยมันสองอันแรกมันดูสว่างเห็นไหมมีกี่อันวะ มีหนึ่งสองสามสี่ห้า น่าจะมีมากกว่านี้นะ เฮ้ยเนี่ย มันสว่างมันสว่างขึ้น มีกี่อันอ่ะสามอันเหรอสี่อันห้าอันหรือมีมากกว่านั้นหกอันไหมลิงทับหรือเปล่า ลิงก็ไม่น่าทับนะเพราะว่าลิงวางไม่ได้ มีห้าอัน เอาหรือว่า เป็นคนอื่นไม่ใช่ เจ๋งนะ อ่าห้าเจอ
Phantasmagoria continues.
16,900โอเค
It's not as massive as I thought it would.
ผู้ใหญ่บ้านยอนนะเทพยอนเทพยอน
Well done, Behemoth.
57แล้ว สุดขึ้นอีซี่ง่ายอยู่นะทำเป็นเล่น ก็ง่ายอยู่ โอเคมีคนเรียกเป็นเมื่อกี้ โอเคต่อดีกว่า เราไม่แคร์ไม่สนใจ
A new page.
เอ้ย
Well done, Behemoth. What? They didn't see that.
โดนัทเกต
It's not as massive as I thought.
นี่ก็เปลี่ยนสีเนี่ย
Factory confusion are made manifest.
เฮ้ยเดี๋ยวนะอะไรอ่ะ อุ้ย อะไรอ่ะ เมื่อกี้ผมกดโดนอะไร ระเบิด อ้าวแล้วหินนี่ก็ดับไปเลย เออ อะไรวะ แปลกดี ตกใจนี่หน่อยก็แต่ดี น่าสนใจจอยแบบนี้ น่าจะเป็นตัวช่วยได้ดีไม่รู้มันคืออะไรเหมือนกัน แต่น่าจะช่วยเราอยู่นะ นี่ไง
It's not as massive as I thought it would be.
สว่างแล้วอัน หนึ่ง
A well-known behemoth. How satisfactory conclusions are made. They didn't see that coming.
โอเค ไว้เดี๋ยวเราใช้ด้วย สักด่าน80อะไรอย่างนี้ก็ลองกดใช้ดูไม่รู้คืออะไร
They didn't see that coming.
2205 22205โอเค22,000อีก1,000อีกไม่ถึงพันอีกโอเคได้ละ ไกลโคตร โอ้โห บูมาสเตอร์ยังเถื่อน วันนี้จะโดนบางผู้ใจทัดนะ
Not Massive as I thought it would be. A well-known how satisfactory conclusions are made manifest.
23,000เท่านี้น่าจะพอแล้วแค่นั้นแหละตู้ด่าน80อะ CMG สองตัว COMG So my god
A new page. It's not as massive as I thought.
อืมฮึอืมฮึ อุ้ยตัวอี ไปหลอนไหมฮาโลวีนเอ้เฮ้ แปดพัน
Well-known.
8,100 8,200 8,600โอ้
How satisfactory conclusions are made manifest.
ข้ามคำนี้เลยเหรอ
How fantastical!
โอเค ตอนนี้เห็นสี่อันละ จะห้าอันหรือยัง
A well-known behemoth. It's not as massive as I thought it would be.
ยังไม่ ห้า
How satisfactory conclusions are made manifest.
นี่ไง เฮ้ย ตัวสอนด้วยแล้วน่ะ ตัวสอนอะไรไม่รู้
See that coming.
แต่เหมือนว่าแบบภาษาลิงมันมีอยู่นะ
How satisfactory conclusions are made manifest.
ภาษาลิงของเกมเนี่ยเดี๋ยวต้องไป ดูนะว่าแปลว่าอะไร น่าสนน่าสน หรือไม่มีวะ LCO อืม Wonderful. Next one is real stinky อันต่อไปนั่นแหละ เออ ไม่เห็นมีอะไรเลย ผ่านมาได้เรียงเหอะตรงเนี้ย ด้านแข็งแกร่ง แข็งแกร่งมาก
A well-done How satisfactory conclusions are made manifest.
สวบสวบสวบ 18 19อัปเกรดสุ่มโอเค เอออยู่
It's not as massive as I thought it would be.
โอเค พอ CMG มาก่อนแล้วก็ลองกดระเบิด
Coming.
มันระเบิดลูกโป่งนะ ไม่ใช่ระเบิดกูใช่ไหม
OMG.
รับนึงรับนึง สองสามสองกด
How satisfactory.
กดไม่ติด
You bet.
เออใช่ไหมเถอะ เอามันไม่ได้กดเหรอ โอเค ถือว่าเราก็ได้ challenge มานะผม อีกกล่องหนึ่งไป เปิดต้มไม่ทอง โอ้โอเคก็ยังดี โอเคครับผม โอ้โหละ ตอนนี้ถือว่าสนุกมากเลยทุกคน ได้กลับมาเล่นปาโป่งแล้วรู้สึกฟินมากอ๋อโอลิซีมาเหรอ อันใหม่ อันใหม่มาแล้ว อันใหม่มาแล้ว อัดคลิปดีไหมนะ ต้องถามคนดู ฮาโลวีนจ๋าเลย jump scare โอ้โห โอเคทุกคน เดี๋ยวผมก็ต้อง ไปก่อนแล้วกันนะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับผม <laughs> ตอนนี้ไว้เจอกันนะครับผม บ๊ายบาย แฮ่ฮาโลวีน trick or treat